ถามจริงๆ รออะไรค่ะ เห็นชัดเขมรตบัดสัตย์ต่อรองเก็บทุ่นระเบิดแค่ ห้า จุดจาก สิบสาม พื้นที่ แม่ทัพกุ้งเล่าเบื้องหลังทหารไทยวางแผนบุกไม่ยอมเสียตาควาย ยังคงทำเอาคนไทยสับสนในสถานการณ์ตอนนี้มากๆว่าตกลงพื้นที่ปราสาทตาควายไทยจะได้คืนหรือไม่ แล้วขั้นตอนแผนการต่างๆจะมีหวังได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อกองทัพเอ่ยปากว่าจะนำเรื่องเจรจาก่อนแล้วค่อยไล่จากมาตรการเบาไปหาหนักจนโลกโซเชียลและเพจดังที่ติดตามข่าวสารจากชายแดนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากองทัพต้องพูดให้ชัดเจนว่าตกลงไทยได้หรือเสียอะไรไปบ้างไม่เช่นนั้นประชาชนจะสับสนและไม่เข้าใจว่ารออะไรอยู่กันแน่ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยถึงกรณีปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ว่าเป็นเขตอธิปไตยของไทยเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เราจะทำในสิ่งที่ได้ตกลงกับฝ่ายกัมพูชางานสำคัญมีอยู่ห้าอย่างก็คือ หนึ่ง การถอนอาวุธหนัก สอง การเก็บกู้ทุ่นระเบิด สาม การบริหารจัดการชายแดนเราจะต้องจัดการทวงคืนพื้นที่ที่เป็นของไทยกลับมา สี่ การสร้างรั้วชายแดนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาระยะทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร และ ห้า การปราบปรามสแกมเมอร์ ส่วนงานอื่นๆที่ยังมีเหลืออีกมากมายโดยกองทัพไม่ได้นิ่งนอนใจเพียงแต่ปัจจุบันสังคมอยากทราบว่าเช่นกรณีปราสาทตาควายยืนยันว่าอย่างไรก็เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยแต่เราจะดำเนินการในภายหลังจากการที่พูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาว่าจะทำอย่างไรกันซึ่งต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้กำลังแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่ต้องใช้กำลังกันในภายหลังแต่ในเบื้องต้นจะแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีที่ยังคงเดินต่อไปได้ก็คือคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี คือสิ่งที่เตรียมการไว้หากเราทำห้าอย่างได้สำเร็จก็จะเป็นสัญญาณที่ดีทุกอย่างจะมีความคืบหน้าแต่ถ้าทำพร้อมกันมากกว่าห้าเรื่องจะเกินขีดความสามารถของรัฐบาลและกองทัพยืนยันกับประชาชนเราไม่ได้ละทิ้งหรือละเลยแต่ขอให้ทำไปตามลำดับสถานการณ์ปัจจัยสภาพแวดล้อมที่จะสามารถดำเนินการได้เมื่อถามว่ากรณีปราสาทตาควายหากการเจรจาไม่ได้ข้อยุติการใช้กำลังก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตใช่หรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าใช่แต่เราจะใช้แนวทางสันติวิธีก่อนโดยใช้กลไกที่มีอยู่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเข้าตีคืนเว้นแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดการใช้กำลังก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้านแม่ทัพกุ้งอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้ตอบคำถามประชาชนที่ว่าบางส่วนมองว่าให้ใช้กำลังเอาปราสาทตาควายคืนกลับมาบางส่วนให้รอก่อนโดยใช้เทคโนโลยีในการวัดพื้นที่นั้นแม่ทัพกุ้งกล่าวว่าทั้งสองวิธีนี้น่าจะเดินคู่กันได้ซึ่งเรดาร์เป็นฝ่ายเทคนิคเราต้องคุยกับกรมแผนที่ทหารว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าใช้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างยุติธรรมหรือไม่โดยเฉพาะผลประโยชน์ของประเทศชาติจะเป็นอย่างไรต้องคุยกันให้เข้าใจถึงจะใช้วิธีนั้นส่วนกรณีที่พบทหารกัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่บริเวณช่องอานม้าและไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้พลโทบุญสินภาคกลางกล่าวว่าแสดงว่าเขาตบัดสัตย์ต่อการลงนามเพราะบอกเองว่าจะให้ความร่วมมือกับทาง ยู เอ็น และร่วมลงนามกับสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐก็ให้งบประมาณกัมพูชามาด้วยตอนนี้ก็ต้องไปดูว่าเขาวางหมายจริงหรือไม่มีหลักฐานที่จะประท้วงต่อประชาคมโลกหรือไม่เพื่อให้นำไปสู่การปฏิบัติจริง